สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงจะพามาทำเมนูหมกหม้อปลาสวาย ทำยังไงถึงจะได้รสชาติที่อร่อยปลาสวายไม่คาวนะคะ วิธีทำง่ายๆ ใครๆก็ทำตามได้ และที่สำคัญไม่ต้องง้อใบตอง เข้าไปรับชมขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบก็จะมีปลาสวาย ต้นหอม ใบแมงลัก ใบมะกรูด ชูรส เกลือ ผงปรุงรส น้ำปลาร้า ตะไคร้หั่นเฉียง พริกสำหรับทำลูกโดดนะคะ เกลือแกง ตะไคร้ซอย หอมแดง พริกแห้ง ก่อนอื่นเราก็จะนำต้นหอมมาหั่นเป็นท่อนยาว แม่ลุงใช้ประมาณกำมือนึงเลยนะคะ ต้นหอมนี่ก็แม่ลุงซื้อมา 10 บาทเองนะ ได้เยอะมากๆเลยล่ะค่ะ สำหรับใบมะกรูดแม่ลุงใช้ประมาณ 3 ใบเพราะว่าเขาใบใหญ่ หมกหม้อปลาสวายเนี่ยจะต้องเน้นสมุนไพรมากกว่าหมกหม้อปลาชนิดอื่นนะ เพราะว่าเพื่อนๆก็รู้กันดีอยู่นะคะว่าปลาสวายกลิ่นเขาแรง ต่อไปนำใบแมงลักมาเด็ดเตรียมไว้ อันนี้ใบแมงลัก 10 บาทเองนะคะทุกคน วันนี้ได้ใบแมงลักมาเยอะมากๆ แม่ลุงจะใส่หมดนี่เลยนะคะ จากนี้เราก็จะมาหั่นในส่วนของปลาสวายนะทุกคน แม่ลุงจะใช้ทั้งตัวเลยนะ ทั้งท้องแล้วก็เนื้อปลา จะไม่หั่นชิ้นใหญ่ไปนะคะ เพราะว่าเวลาเราเอาไปหมักเครื่องเนี่ยจะได้เข้ารสได้ดี ปลาสวายเนื้อเขาจะแน่นนะทุกคน และที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยค่ะ เหมาะกับยุคเศรษฐกิจแบบนี้มากๆ แต่ข้อเสียก็คือถ้าทำไม่เป็นเนี่ยกลิ่นเขาจะคาว วิธีล้างปลาสวายไม่ให้คาวนะคะ ใส่เกลือแกงลงไปได้เยอะๆเลย ตามด้วยแป้งมัน ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ หลังจากนี้ก็คลุกเคล้าแป้งมันกับเกลือให้เข้ากับปลาสวายดีเลย วิธีนี้ก็จะช่วยลดกลิ่นคาวปลาสวายได้ดีมากๆ หลังจากที่เราคลุกเคล้าได้ทั่วดีแล้วนำไปล้างน้ำให้สะอาด จะล้างกี่น้ำก็ได้ค่ะ ไม่รู้จะล้างสักประมาณ 3 น้ำ จากนี้เรามาตำในส่วนของเครื่องแกง ไม่รู้ใช้เป็นตะไคร้ซอยประมาณ 3 ต้น พริกแห้ง 10 เม็ดนะคะ แล้วก็หอมแดง 4 หัว เกลือแกง 1 ช้อนชา ตำทุกอย่างให้ละเอียดดีเลยนะคะ วันนี้แม่ลุงจะผสมในหม้อเลยนะคะ ใส่เนื้อปลาสวายลงไป ตามด้วยเครื่องแกงที่ตำไว้ ใส่น้ำล้างครกตามลงไป ปรุงรสชาติด้วยเกลือแกง ผงปรุงรส ชูรส แล้วก็น้ำปลาร้า ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ใส่ตะไคร้หั่นเฉียง ใบมะกรูดฉีก พริกลูกโดด ต้นหอมหั่นแล้วก็ใบแมงลักค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันดี ถ้าใครชอบกินผักเนี่ยสามารถใส่ได้เยอะๆเลยนะ ไม่ใช่ว่าใส่แต่ต้นหอมกับใบแมงลักนะคะ สามารถใส่ผักอย่างอื่นได้ กะหล่ำปลีซอยก็ใส่ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นผักชีลาวก็ใส่ได้ หลังจากที่คนทุกอย่างได้เข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราไปตั้งไฟกันค่ะ ไฟให้ใช้เป็นไฟอ่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ลุงจะปิดฝาอบไว้แล้วก็ตุ๋นด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆจนกว่าทุกอย่างจะสุก ในระหว่างที่เราปิดฝาหม้อหรือว่าตุ๋นอยู่นะคะ ก็คอยมาหมั่นคนด้วยนะ ไม่งั้นหม้อจะไหม้เอาค่ะ ตอนนี้กลิ่นเริ่มทะลุฝาหม้อแล้วนะคะทุกคน โอ้โห หอมมากๆเลยค่ะ ทำง่ายแล้วก็น่ากินมากเลยใช่ไหมล่ะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปนั่งรอชิมกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนสำหรับเมนูหมกหม้อปลาสวาย เป็นเมนูกับข้าวบ้านๆทำง่ายๆ และที่สำคัญรสชาติอร่อยมากๆ ใครกินก็ติดใจแน่นอนนะคะ เพราะว่าหมกหม้อปลาสวายรสชาติไม่คาวอย่างที่คิด อร่อยเหมือนปลาอย่างอื่นที่เราเอามาทำเลยค่ะ ข้าวหมดเป็นกระติบก็คราวนี้ละค่ะทุกคน ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงช่องครัวกัณฐมณี Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ